คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ เปิดตำนาน ห้า สิ่งของต้องสาปที่ใครเป็นผู้ครอบครองอาจจะต้องมีอันเป็นไป ขอบคุณเรื่องราวจาก Fact for Five จาก บล็อกดิท ดอท คอม ครับ สิ่งของสิ่งแรกตุ๊กตาแอนนาเบล ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แม่ของดอนน่า นักศึกษาพยาบาลได้มอบตุ๊กตาวันเกิดให้เป็นของขวัญวันเกิดของเธอ หลังจากนั้นไม่นาน ดอนน่าก็นอนฝันร้ายอยู่บ่อยครั้ง พร้อมกับพบเหตุการณ์แปลกประหลาด เมื่อตุ๊กตาแอนนาเบลหายไปจากชั้นวางของ และไปปรากฏอีกที่หนึ่งโดยไม่ทราบสาเหตุ ภายหลังดอนน่าได้ทราบว่าเคยมีเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่าแอนนาเบลฮิกกินส์ที่ได้เสียชีวิตณอพาร์ตเมนต์ที่ดอนน่าและครอบครัวพักอาศัยอยู่ โดยวิญญาณของเด็กสาวคนนั้นได้สิงอยู่ในตุ๊กตาที่ดอนน่าเป็นเจ้าของ เคยมีเพื่อนของดอนน่ากล่าวว่าเขาได้ถูกตุ๊กตาแอนนาเบลทำร้ายจนเกิดเป็นรอยเปื้อนเลือดและรอยแผลขีดข่วนเล็กๆ จนภายหลังดอนน่าและครอบครัวทนไม่ไหว เลยส่งมอบตุ๊กตาแอนนาเบลให้กับพิพิธภัณฑ์วาเรนออกเขาของสามีภรรยานักล่าผี เอ็ดและลอเรนวอเรนโดยเรื่องราวของตุ๊กตาแอนนาเบลได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ดังอย่าง The Conjuring และ Annabelle อีกด้วย ถัดมาสิ่งของข้อที่สอง The Dybbuk Box ในปีคศสองพันสี่ เคลวิน แมนนิส ได้วางขายตู้เก็บไวน์ของชาวยิวที่มีชื่อว่า The Dybbuk Box ลงใน eBay โดยให้เหตุผลว่าเขาได้พบเจอกับเหตุการณ์สุดสยองมากมายหลังจากที่ซื้อกล่อง The Dybbuk ในปีคศสองพันหนึ่ง จากเซลล์คนหนึ่ง ที่บอกว่ากล่องใบนี้เป็นของคุณย่าที่มีชื่อว่าฮาวาล่าที่มีเชื้อสายยิว และเธอคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากการสังหารหมู่ชาวยิว โดยทหารนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยก่อนหน้านั้นคุณย่าฮาวาล่าได้เตือนว่าใครก็ตามห้ามเปิดกล่องใบนี้โดยเด็ดขาด เพราะมันมีดวงวิญญาณชั่วร้ายสิงสถิตอยู่ พร้อมกับสั่งกำชับด้วยว่าถ้าหากคุณย่าฮาวาล่าเสียชีวิต ก็ขอให้ฝังกล่องเก็บไวน์กล่องนี้ไปพร้อมร่างของเธอด้วย ในตอนนั้นแมนนิสไม่ได้สนใจคำเตือนของคุณย่าฮาวาล่า เขาได้ซื้อกล่องเก็บไวน์ลึกลับนี้มาจากเซลแมนคนนั้นมาเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเอง หลังจากนั้นไม่นานลูกน้องที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ของแมนนิสก็ได้โทรมาบอกว่าได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงกระจกแตกจากชั้นใต้ดิน พอแมนนิสมาตรวจสอบก็พบว่าหลอดไฟทั้งหมดในชั้นใต้ดินแตกหมดทุกดวง พร้อมกับกลิ่นเหม็นอย่างรุนแรง พอจะเอาไปคืนคุณย่าฮาวาล่าก็ถูกปฏิเสธกลับมา โดยให้เหตุผลว่าแมนนิสเป็นเจ้าของกล่องใบนี้ไปแล้ว ภายหลังแมนนิสเลยมอบกล่องเก็บไวน์ดังกล่าวให้สมาชิกครอบครัวของเขา ซึ่งแต่ละคนก็ได้ขอคืนโดยอ้างว่ากล่องเก็บไวน์ของแมนนิสมีปีศาจสิงอยู่ และมันทำให้พวกเขาล้มป่วยลงโดยไม่ทราบสาเหตุ สุดท้ายแมนนิสได้ประมูลขายกล่อง The Dybbuk Box ในราคาที่ สองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ให้กับเจสัน แฮกสัน ภัณฑารักษ์พิพิธภัณฑ์การแพทย์ในรัฐมิสซูรี ที่ต่อมาเขาเองก็ได้พบเจอกับประสบการณ์แปลกประหลาด เช่นเดียวกับที่แมนนิสและสมาชิกในครอบครัวได้พบเจอ แต่เขาก็ได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกับกล่องอาถรรพ์ใบนี้ เนื่องจากเขาเองก็มีความสนใจในเรื่องศาสตร์ลี้ลับเหนือธรรมชาติ สาม ชุดแต่งงานของแอนนาเบเกอร์ แอนนาเบเกอร์เป็นลูกสาวของนักธุรกิจค้าเหล็กผู้มั่งคั่งในรัฐเพนซิลเวเนียของสหรัฐอเมริกา ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เธอได้ตกหลุมรักกับช่างเหล็กหนุ่มที่มาจากครอบครัวที่ยากจน และได้มั่นหมายกันอย่างลับๆ ก่อนที่พ่อของแอนนาจะปฏิเสธความรักของเธอ โดยก่อนหน้านั้น แอนนาได้สั่งตัดชุดเจ้าสาวเพื่อเตรียมไว้สำหรับงานแต่งงานกับหนุ่มช่างเหล็กคนรัก แต่เมื่อถูกพ่อขัดขวางเส้นทางความรัก เลยทำให้งานแต่งงานของแอนนาและแฟนหนุ่มไม่เกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้เองแอนนาจึงประกาศว่าเธอจะไม่ยอมแต่งงานกับใครอีก และเธอก็อาศัยอยู่ในบ้านคฤหาสน์เบเกอร์จวบจนสิ้นอายุขัยในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ภายหลังคฤหาสน์เบเกอร์ได้ถูกดัดแปลงเป็นพิพิธภัณฑ์ และชุดแต่งงานของแอนนาก็ถูกนำมาจัดแสดง ซึ่งต่อมาผู้เข้าเยี่ยมชมได้รายงานตรงกันว่าชุดแต่งงานของแอนนาสามารถเคลื่อนไหวได้เอง กล่าวกันว่าดวงวิญญาณของแอนนาได้เข้ามาสิงสถิตในชุดแต่งงานของเธอ เนื่องจากความผิดหวังที่พ่อของเธอปฏิเสธความรักของเธอ และแฟนหนุ่มช่างเหล็กผู้ยากจน เลยทำให้ดวงวิญญาณของแอนนาต้องสิงสถิตในชุดแต่งงานของเธอ และเต้นรำคนเดียวเพียงลำพังตลอดกาล ถัดมาสิ่งของที่สี่ รถสปอร์ตของดาราหนุ่มเจ้าเสน่ห์ เจมส์ ดีน คือดาราหนุ่มเจ้าเสน่ห์ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เขาเป็นเจ้าของรถสปอร์ตหรู ปอร์เช่ ห้าห้าศูนย์ สไปเดอร์ ที่มีชื่อเล่นว่า Little Bastard โดยก่อนหน้านั้นเขาได้ซื้อรถคันนี้มาขับ และได้นำรถคันนี้ไปแต่งให้เฟี้ยวขึ้นตามประสาคนบ้ารถ ต่อมาดีนได้นำรถคันโปรดของเขาไปอวดอเล็ก กินเนส นักแสดงชาวอังกฤษรุ่นพี่ ที่ได้ออกมาเตือนว่ารถยนต์คันโปรดของเจมส์ดีนคันนี้นั้นเป็นรถต้องคำสาป และถ้าหากเขายังขับรถคันนี้ต่อไปอีก ภายในเจ็ดวันเจมส์ดีนจะต้องมีอันเป็นไปอย่างแน่นอน และสิ่งที่อเล็กกินเนสได้เตือนนักแสดงรุ่นน้องเอาไว้ ก็ได้เป็นความจริง เมื่อเจมส์ดีนประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิตในวันที่ สามสิบ กันยายน คศหนึ่งพันเก ก้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อรถยนต์ปอร์เช่ ห้าห้าศูนย์ Spider ของเขาประสบอุบัติเหตุประสานงากับรถฟอร์ดคัสตอมทูดอร์กล่าวว่าก่อนเกิดเหตุเขาไม่เห็นรถที่ดาราหนุ่มขับมา ภายหลังจอร์จแบริส คนที่แต่งรถปอร์เช่ ห้าห้าศูนย์ Spider ให้เจมส์ดีน ก็ได้ซื้อซากรถมาเก็บไว้ แต่ยังไม่ได้ทำอะไร ซากรถก็ดันหล่นจากรถเทรลเลอร์ลงมาใส่ช่างเครื่องจนขาหัก แบริสเลยตัดสินใจแยกชิ้นส่วนรถเพื่อนำอะไหล่ไปขาย โดยมีทรอยแมคเฮนรี่เป็นผู้ซื้อเครื่องยนต์ และวิลเลียม เอสเชิร์ตเป็นผู้ซื้อชุดเกียร์ โดยทั้งคู่ได้นำชิ้นส่วนอะไหล่จากรถปอร์เช่ ห้าห้าศูนย์ Spider มาใส่ในรถของตัวเองแล้วมาขับรถแข่งกัน ผลปรากฏว่ารถของทรอยแมคเฮนรี่เสียหลักชนต้นไม้เสียชีวิตคาที่ ส่วนวิลเลียม เอสเชิร์ตได้รับบาดเจ็บสาหัสจากรถคว่ำ ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีลูกค้าที่ซื้อยางรถจากปอร์เช่ ห้าห้าศูนย์ Spider ต่อจากจอร์จแบริสไปใช้ต่อ ก่อนพบว่ายางรถระเบิดระหว่างทาง พอเห็นว่าเรื่องชักจะไปกันใหญ่ จอร์จแฮร์ริสเลยนำซากรถสุดหวงของพระเอกหนุ่มเจมส์ดีนไปเก็บ แต่ก็ยังมีหัวขโมยอยากลองดี คิดขโมยพวงมาลัยและเบาะนั่งไปขาย แต่ก็ทำไม่สำเร็จ แถมได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ด้วย สุดท้ายพอเรื่องดังขึ้นมา ตำรวจทางหลวงแคลิฟอร์เนียเลยขอเช่าซากรถปอร์เช่ ห้าห้าศูนย์ Spider ไปจัดแสดงเพื่อรณรงค์เรื่องการขับขี่รถอย่างปลอดภัย แต่โรงจอดรถก็ดันเกิดเพลิงไหม้ แต่ซากรถยังไม่ได้รับความเสียหาย ตำรวจทางหลวงเลยจ้างให้รถเทรลเลอร์มายกรถไปจัดแสดงโชว์ แต่ดูเหมือนว่าระหว่างการขนส่ง ซากรถปอร์เช่ ห้าห้าศูนย์ Spider ก็ได้สูญหายไประหว่างการเคลื่อนย้าย และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบกับซากรถคันนี้อีกเลย และเรื่องที่ห้า แหวนต้องคำสาปของวาเลนติโน ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ รูดอล์ฟ วาเลนติโน นักแสดงภาพยนตร์ชื่อดัง ได้ซื้อแหวนจากร้านขายเครื่องประดับแห่งหนึ่ง ในเมืองซานฟรานซิสโก ของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเจ้าของร้านได้เคยเตือนว่า แหวนวงดังกล่าวเป็นแหวนต้องคำสาป แทนที่จะทำให้พระเอกหนุ่มรู้สึกหวาดกลัว แต่มันยิ่งทำให้เขาอยากได้แหวนวงนี้มากขึ้นกว่าเดิม รูดอล์ฟ วาเลนติโน เสียชีวิตในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก จากโรคเยื่อบุช่องท้องอักเสบเฉียบพลัน โดยที่แหวนวงนั้นยังถูกสวมอยู่ในนิ้วมือของเขา ต่อมาแหวนต้องคำสาปของวาเลนติโนได้ถูกส่งต่อไปยังนางเอกสาวโพล่าเนกรี ที่ภายหลังได้ล้มป่วยลงโดยไม่ทราบสาเหตุ และทำให้อนาคตในวงการบันเทิงของเธอต้องดับวูบลง รัสโคลัมโบ นักร้องหนุ่มเป็นคนที่สามที่ได้ครอบครองแหวนต้องคำสาปนี้ และเขาก็ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุปืนลั่น โจคาสิโนเจ้าของแหวนคนต่อไป เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เดลพี่ชายของโจรับช่วงต่อ และได้เก็บแหวนวงนี้ไว้ในกล่องภายในบ้านของเขา ก่อนที่จะถูกขโมยโดยเจมส์วิลลิส ที่ได้บุกเข้ามาภายในบ้าน และถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการวิสามัญจนเสียชีวิตคาที่ ต่อมาแหวนต้องคำสาปถูกส่งต่อไปยังแจ็คดัน นักแสดงชาวอังกฤษ ที่ได้สวมแหวนต้องคำสาปวงนี้ และเสียชีวิตด้วยโรคไข้กระต่าย จากการออกล่าสัตว์ในรัฐเท็กซัสของประเทศสหรัฐอเมริกา ภายหลังเดลคาสิโนได้ตัดสินใจนำแหวนต้องคำสาปไปเก็บไว้ในตู้เซฟ ฝากไว้ที่ลอสแอนเจลิส Safety Deposit เพื่อป้องกันอาถรรพ์ของแหวนวงนี้ไม่ให้ไปทำร้ายใครอีก นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณเจ้าของเรื่องจาก Fact for Five จาก บล็อกดิท ดอท คอม ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ